ใจท่าน
วันนี้ปู่ทำพิธีอะไรครับ
คันได้คุยกันแล้ว
พิธีบวงสรวง
แต่จะคุยกันคือเก่าเขาต้องมันเฮ็ด
บูชาครูบูรพาจารย์
ประมาณเกือบชั่วโมงผมบวงสรวงนะครับเนาะ
ทำพิธีมีอะไรบ้างครับวันนี้
เฮ็ด ให้ดี
มีการเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงดวง
เฮ็ดให้ดีให้ได้ นะครับ
เรียกว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงทาย
ถ้าเอาเฮ็ดสุกเอาเผากิน
ว่า ทุกสุข
มันเข่าตัวผมพี่น้องเอ้ย
โชคลาภ จะพอเข้าไหม
เฮ็ดสั่นได้บ่ สั่นได้
พอไปได้ไหม
ผมคือเห็นบอกครับ
ลูกศิษย์จะอยู่ยังไงกินยังไงพอเจริญรุ่งเรืองไหม
เฮาเรียนมาเฮาคือครู ถึงจะเง่าจะสั่นเฮาต้องเห็น
ครับ
วันนี้มีนางรำด้วย
ตามกำหนดกฎเกณฑ์ของครูที่สอนมา
มีนางรำเก้าเก้านาง
เช่นแล้วกะ
เก้านาง
มีพราหมณ์มาบวงสรวง
นะครับเนาะอีกจักนาที
จากนั้นก็จะทำพิธีเอาโชคลาภ
สี่ห้านาที นะครับเตรียมโต
แจกพี่แจกน้อง
นะครับเนาะของหน้าบันทาด้วยพี่น้องเด้อ
นะครับเผื่อเผื่อจะได้
เข้าห้องหากันก่อนนะครับเนาะ
จะได้มั่งเนาะ
ครับ
ปวดหนักปวดเบาก่อนจะพิธีกรรมจะ
มีไหว้ครูด้วยไหมครับ
มีไหว้ครูด้วย
เริ่มสืบไป
ครอบครอบครูให้สิทธิ์ด้วย
ขอจบไว้เพียงเท่านี้
มีด้วยครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณอาปู่มากครับ
สวัสดีฮะ
วันนี้ครับเดี๋ยวเรามารอติดตามนะครับ
สาธุครับสาธุครับ
ว่าวันนี้ปู่จะทำพิธีแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ทางมาที่บ้านกะทินะครับ อำเภอห้วยทับทันนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้นะครับก็มาที่
อีกสามนาที
สำนักนะครับของ ทิพย์สถาน
เจ้าหน้าที่ประจำพร้อม
ปู่เทพนะครับ ก็เป็นสถานที่
เจ้าหน้าที่ประจำพร้อมด้วย
ที่ปฏิบัติธรรมนะครับของปู่เทพครับ วันนี้เราจะมาดูพิธีกรรมการไหว้ครูแล้วก็มาเพื่อวันนี้นะครับ
มาประจำพร้อมอีกสามนาทีเท่านั้น
จะมีโชคมีโชคลาภนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับถึงด้านโชคลาภว่าจะมีโชคลาภยังไงครับ
พิธีกรรมเราจะเริ่ม อาจารย์กาครับ อาจารย์กาอยู่ไหมน้อ
เดี๋ยวมาติดตามกันวันนี้เจอกันแน่กับปู่เทพหรืออาจารย์กานะครับ
ไม่ใส่ อีกสาม โอมครุเทวา นะมามิ ข้าพเจ้า ขอย่อกลอนชุลี ด้วยความยินดีและเคารพ ครูตำรา ครูกอขอ และครูกอกา ครูตีสีและตีเป่า ครู สังฆังประสิทธิสา สาธุสาธุสาธุอาพอแล้วครับพอพอแล้ว ปีพาดราชพลปิดเสียงครับ เอ่ย ลูกมาขอกราบเชิญพระแม่ธรณี ด้วยกลิ่นธูปหอม และแสงเทียนส่องแสงนำทา ง ท่านชื่ออะไรนามสกุลขอเชิญแม่เปิดทิศ สิบทิศ เปิดทิศ เปิดทางเปิดประตูพร้อมข้าวทิพย์ของข้าวหวานมาเส้นไหว ขอเชิญ ลูกหลานบริวารของท่านที่คุมสถานที่นี้ มาเสวยตามลำดับ ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณสถิตสถาน ลอยเนอ ขอขมาครั้งนี้ด้วยเธอ ธรรม ทั่วโลกสามต่างสยบ นบมือพนม คลานว่าได้เลิกดี ที่อุดม เป็นมงคลปฐมฤกษ์ ของ สัทธัมมังโมริราชสะสุนันโตสัทธัมโม คาถา ปาริตานุภาโตสัทธาระคันโต ปรากฏ การ ที่ตั้งเท้าวิรุณปักมารา ให้ญาติโยมที่เดินทางมาในวันนี้ และครอบครัวของท่านทั้งหลายคนไทยทั้งประเทศคนทั้งโลกจงมีความสุข มีความเจริญด้วยฤทธิเดชของเทพที่ข้าพเจ้าอาจจะอัญเชิญมาอีกสักครู่ณบัดนี้ตีของยาวเลย สามสิบหกห้องซึ่งจะเป็นที่รองรับองค์เทพซึ่งจะได้เชิญมาณบั นี้สาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญผู้ที่ถือพระบารมีสถิตจำที่สมาวิมานแม้นแดนสวรรค์ตั้งแต่สวรรค์
ห้วยทับทันเฮา จะ สามารถจับต้องได้นะครับ ยกใส่หัวได้นะครับจะวางไว้ตรงนี้นะครับให้พี่น้อง ได้กราบได้เข้ามาสักการะ ครับวางดอกไม้หรือยกใส่หัวได้เลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเปิดนะครับ ให้พี่น้องได้จับ ได้ยกขึ้นหัว ถือว่า เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ เชิญก่อนที่เราจะเดี๋ยวก่อนครับก่อนที่เราจะ ไหว้ มาแล้วนะครับ ยังเหลืออีกสามโต นะครับสิได้ภาพพี่น้องเบิ่งน้ำกันจังหน่อย ตอนนี้ หาซี มาแล้วครับ นะครับตอนนี้ ห้าสี่มาแล้วครับ นะครับ จับมันมันนะครับยกใส่หัว อธิษฐานเอา มังกรนี้นะครับ จมน้ำ อยู่ในลำน้ำห้วยทับทันเป็นเวลาหลายร้อยปี นะครับเพื่อพี่น้อง สิใส่บ้องถือ บ่ฮู้ว่าสิเป็นบุญ นะครับจะได้ขึ้นมาประดิษฐานณตรงนี้นะครับ ส่วนดอกไม้นะครับ นะครับว่างเลยนะครับดอกไม้ว่าง อ่ามังกรกระจับยกใส่หัว ดอกไม้ว่างตรงไหนก็ได้ครับตรงพาน หลายๆอย่างนะครับว่างตรงไหนก็ได้ขอจะเป็นมงคล
ว่าง
นะครับ
ครับที่ได้ นะครับ มากราบ นะครับที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในอำเภอเฮา มือนี้ นั่นแหละครับผม ได้หายไข้หายป่วยให้เด็กน้อยก็เป็นผู้ฉลาดเติบโตแล้วให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะครับดูแลพ่อดูแลแม่ตรงสั้นนะครับ ขอบุญกุศลนี้ นะครับ จง สำเร็จชีวิต ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่วันนี้เราได้มาร่วม ไหว้ครูด้วยกัน แสดงว่า สร้างปางกรเข้าเด็กร่วมในกัน นะครับพี่น้อง
ปีหน้า วันที่สิบสี่มีนาคม พี่น้อง คงบอกบุญผ่านไปเลยนะครับ พิธีไหว้ครูบูรพาจารย์ ผู้ใดขออีหยังนะครับปีหน้าวันที่สิบสี่เด้อ จะมาแก้บนนะครับ วันที่สิบสี่จะคอยมาแก้บน ครับไผสิเอาลิเก ไผสิเอาสร้างไผสิเอาผลไม้ไผสิเอาหัวหมู ไผสิเอานางลำ ก็ขอได้นะครับขอได้เลย ขอได้ไหว้รับนะครับงวดนี้มาแล้วหาซีนะครับจากน้อยนะครับสิบอกอีกว่าสิมาอีหยังนะครับ
ยังมีเวลาเขาเรียกว่ายาวไกลนะครับ ที่เรา จะต้องทำบุญร่วมกันอีก นะครับกว่าปีคนละ แต่อีหลีแล้วนี่มันแป๊บเดียวเองแบบหายไหล ยาวไปอีกประมาณ หกถึงเจ็ด โล ตรงนั้นก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ ที่บ้านกะทิ บุญบารมีท่านจึงได้ ขึ้นมาให้เรากราบไหว้ นี่แหละครับ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ที่ไม่สามารถประเมินค่าได้เป็นราคาเลย นะครับพี่น้อง มีต้น ย่างใหญ่คือหมองนีนี่ครับสี่ทิศด้วยกันหมายความว่าเรามีต้นยางใหญ่นี่ล้อมทั้งสี่ทิศเลยนะครับ สังเกตได้ง่ายๆอีปูตาก็มองหนึ่งมองนีก็มองหนึ่ง อีกมอง ร่วมแล้วเป็นสี่มองเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับในหมู่บ้านนี้ ซึ่งเป็นที่ที่ คนมีบุญจริงๆนะที่ได้มาร่วมทำบุญมาได้ร่วมอยู่ ในวันนี้
เพิ่นมาถ่ายทำ นะครับ พี่น้องหากบ่ได้มานะครับก็เบิ่งได้หลายช่องทาง นะครับงวดนะครับเลขนะครับเข่าสองงวดเต็มๆติดติดๆนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สาม ฉะนั้นพี่น้องติดหนี้อยู่ไสก็แล้วแต่นะครับ ใส่หนี้ใส่สินให้มาแล้ว เมื่อนี้วันที่สิบสี่นะครับเลขออกวันที่สิบหก นะครับ จากนั้น วันที่ยี่สิบแปดนะครับถ้าออกวันนี้วันที่ยี่สิบแปดเจอกันอีกเทียหนึ่ง นะครับ